ชัดชัดชัด
พอแล้วพี่น้อง คุณ เห็นปะโอ้ยกล้องโทรศัพท์ผมมันบ่ได้เอามานำเนาะครับโอ้นมันแบตหมดซั่นดอกเนาะ ครับพี่น้องมายืนหาซองต่อเนาะทำเลมันดีครับแล้วนี่ ทำเลมันดีนะครับจังใดบินมามาเอาเปลือกไม้อยู่นี่เห็นบ่ เขาไปใกล้มันบ่ได้ปานใด ไต่อยู่หั่น เดี๋ยวมันก็ไปแล้วแนมแนมมันเอาปอกมันได้แล้วแน่แน่แน่ได้แน่แล้ว
ก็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 ได้แน่แล้วเด้ก็ได้ ได้แน่แล้วก็อีกก็เอาอีก
เบิ่งมันสิไปทางใดครับเดี๋ยว หยุดหยุด เห็นว่าข้ามไปนี่เห็นบ่โอ้มันแม่ต่อล่ะ
อืม
เฮาฮู้แต่ว่าแม่นี่ไปทางใดก็โอเคแล้วนี่ น่ะมันได้แล้วได้หลายแล้วเอาได้เลยเถอะวะ
โอ้ยก็ก็ก็เอาก็ก็เอาแม่
อืม
ก็เอาเต็มที่พุ่นหรอก
มันเอาจนเปลี่ยนแล้วตัวนั้น
เออนั่นมาเอาจนเปลี่ยนเลยนั่นเอาให้มันก่อมัน
โอ้ได้หลายเติบแล้วเว้ย
อืม
ไปทางพี่เด้อข่าวเอ้ยอย่าไปทางพี่เด้อครับไปทางพี่มันมีตอเลี้ยงห้างหนึ่งเนาะครับ ทางนี้ลุงลุงในเลี้ยงไว้ ไปพี่เด้อข่าวเอ้ย ในป่าพี่เด้อ
ไปแล้วไปอีหลี
อุ้ยไปในป่าอีหลี
มึงกล้องน้ำเลยแม่นแล้วนั่นว่าไปมึงว่านั่นบ่นั่น
ไปต่ำแท้
อืมเดี๋ยวมันก็เหินขึ้นหันนั่น
ไม่เห็นเลย
มันอยู่นี่ละสัน
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว
มี
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
มันยังก็มี
เห็นแล้วลุงเห็นแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวสูงแล้วสูงแล้ว
อืม มึงมึงว่าทีละมึงว่าเห็นต่อหลายๆนี่
แท้เลยนี่เลย
อืม
เห็นแล้วพี่น้อง นี่เลย
แม่นเลย
ฮะ
แม่นเลย
แม่นเลยเออ
อืม
ว่าอยู่อยู่ออกมาหลายแท้ซื้อนี่วะมันคือเป็นยาวเงี้ยวเงี้ยแท้วะ
ไป นี่พาเขาไปบัด
อากาศครึ้มเนาะครับเขามาในป่าว่าแล้วครับมืดตึ๊บครับหาบ่พอ เอ้ย <coughs> หาบ่พอเลยครับเขามาหอดในป่าแล้วเสียเลยบ่ ต้องหาต้นไม้ขึ้นเบิ่งเหรอวะเนี่ย อันนี้
เบิ่ง เบิ่ง
ไป
เบิ่งก่อน
ส่องกล้องบ่
น้ำน้ำปนมันไป
ผู้ใด
ว่า ผู้ใดก็สิมาเห็นกันดอก
นี่ในหลุมคน นั่นย่างเงิน เพิ่นมาหยัง
เป็นไร
อืม
ไปยังหำ
หาเห็ดหาเห็ด
โอ้
วานผู้ใด
หาหยังหาต่อสิเดี๋ยวนี้
หาหา เออนำตัว
ว้าว
มืดตึบเลยเด้เขามาในนี่
หาบังหาบังหาแล้วมันเป็นดอกแนวของฉัน
อืม
มาแม่มาแม่เจ้าเจ้า
เอามีเสียงผู้ใดอาละวาดอยู่เฮียนมึงว่าหั่น
เอาอยู่รอเฮียนผมเห็นมาตอมมันอีกกล้วยไม่ได้เพียงหน่อย
บ่ว่าผู้ใดอาละวาด
เออเออ
สิมาจะใช้เท่านั้นเหรอ
อยู่หั่น
บ่ผู้ใดอาละวาดอยู่เฮียนมึงว่าหั่น
ฮะ
ผู้ใดเสียงอาละวาดอยู่เฮียนมึงว่าหั่น
ไหวของกูเฮ้ย
มันหูหนัวบักอันนี้ ผู้ใดมือว่างหันอาละวาดอยู่เฮียนมึงเสียงแห้งๆว่าหั่น
โอ้จอยครับยายหู
ดี นั่นเห็นบ่มันออกไปเห็นบ่
ออกหั่นติ
อืม
ก็ปลายไม้แห้งบ่ล่ะ
ออกไปพุ่นเขาพี่ออกพี่
นั่นเด้ปลายไม้แห้งที่เฮาเว้ากันแม่นบ่ที่ว่าส่องกล้องมา
บ่แม่นนั่นล่ะบางส่งนั่นล่ะ
เออหลงบัดนี้กุกสาดกุกพี่บ่บัดนี้
พุ่นล่ะกูเฮาขึ้นพุ่นล่ะ
กุกใด โอ้ ตัวหลอกตาคนไปหาเก็บเห็ดซะก่อนใส่เห็ดได้หลายปานใดแล้วเบิ่งดู
เฮาได้จีได้แกงเลยดิ
<laughs> หาตัวใส่เอาเบิ่งไหมหาตัวได้เห็ดหลายแล้วครับ <laughs>
อันนี้เห็ดเผิงไฟ
ใส่
นี่เกิดว่าแม่นเห็ดเผิงไฟ
เห็ดผึ่งบ่แม่นเห็ดผึ่งอันเดียวกันนี่ล่ะเห็ดผึ่งไฟมันก็ต้องหม้องนี้แดงๆอะเนาะนี่เห็นบ่
มันมันมันบ่ทันใหญ่มันดอกใหญ่มันดอกซ้ำหมวกอยู่ดิ
บ่ โอ้ยเว้าไป
เอ้าอีหลีเหรอ
สมวกแกงยิ้มหมดเทียนแล้วเนาะ
เอ้า อีหลีเด้ ราคาตรงกว่านี้อีก
โอ้ยเห็นว่าก็
ขามันสิตรงกว่านี้อีก
เห็นว่าก็เป็นตัวเด็กน้อยซะดอก
เอาตัวยังไงนี่ขามันกูเจ้าของกูเฮ็ดนี่
อันนี้ก็ใหญ่แล้วล่ะไป
เก็บเฮ็ดนี่
แล้วนี่ นี่ล่ะต้นรอนี่ล่ะนี่ นี่นี่นี่ต้นนี้ ต้นนี้ผมว่า
เลยไปอีก
ฮะ
แก่อยู่แอบ
มันอยู่ต้นนี้วะ หลงเหรอครับขนาดยางมาส่ำนี้ก็หลง
กูบ่หลง
โค้งออกมานี่ต้นนี้ล่ะนี่
พูดพูด
นี่ นี่โอ้นี่ เห็นแล้ว นี่ครับพังตัวครับ ต้นนี้แหละครับ ต้นยางลุงหน่อย
ต้นบาก
ต้นบาก
นี่กูบาก เลื่อยเป็ด
นะครับพังต่อ
เลื่อยเป็นแอมก็บ่ได้แอมข้างในได้อยู่มันเป็นไม้ผุไม้อัน
กลางจอครับพี่น้อง นะ
ไม้ปลูกเห็ด นี่ไม้อันนี้
ซูมซูมให้พี่น้องเบิ่ง สูงประมาณสิบ สิบเมตรเนาะสิบสองเมตรสิบเมตร ต้นนี้แหละ
ลงมาเห็นบ่
ตีถ้อยขึ้นแล้วครับแบบนี้
ลงแวมบอมบอมมาพุ่น โอ้ยไปหันไปห้างนี่ล่ะซั่น
เออ
มันมาจังซี่
ขี่มานี่ปั๊บมาว่าพอเอากุกท่านกุกนี่เนาะครับ เอาแล้วก็เลยเห็นมันไปนี่ ออกนี่ไปนี่เนาะครับซ่องพี่ มายืนซ่องอยู่นี่เด้อครับกับลุงหน่อย ใช่ล่ะจุดนี้ครับเมื่อกี้ พูนครับไกลๆพุ่นแล้วครับปลายไกลๆพุ่นมันเสียบ เสียงลงไปเนาะครับ แต่ยังยังบ่ทันได้ไกลห้างปานใดแต่ว่ารู้ว่าเสียงลงไปนี่ ให้ลุงพาไปเบิ่งว่า มีเขาบ่หม้องเขาบ่เบิ่งบ่มีหม้องเขาบ่ลุง ลุงว่ามีอยู่ว่าซั่นไป พ่อตัวเอาต้นบักทันนี่แล้วครับ ห้างแรกหันพ่อไปแล้วเด้อ แห่งบ่ทันได้เอาว่า มาเบิ่งนี่ก่อนว่าซั่น เอาตะถ้อยกับขวานมาครับไปถ้าขึ้นต้นไม้เบิ่งเนาะ สุดบ่ทันได้เอามาครับ กลับคืนไป หมวกเจ้าเด้ลุงหน่อย
หึ
หมวกกับเฮ็ดเจ้าไปไส
โอ้ยหาเลยช่วงช่วงนี้เนาะ
<laughs> เฮ็ดเสีย
ไม่เสียวสิสดอยู่
<laughs> ลืมเฮ็ดเลยพ่อต่อมันค่อยเหยียบแล้วบ่ลุง เอามาใส่ตาตะแกรงผมไว้พี่ลุง <laughs> ได้หลายอยู่ดิครับว่ากันย่างเข้าโคกไปก็ได้เฮ็ดหลายดอก
ไปที่สุดแล้วนี่
ได้แกงถ้วยอยู่นี่น่ะ
ผู้หนึ่งละ
เก็บผักติ๋วเมื่อน้ำแหน่กันเห็นน่ะ
โอ้ย เนี่ย
เมื่อมันว่าไปฮอดเฮียนเราสิพุ่นน่ะได้หลายแล้วดิ
ไม่ ไม่อยากไม่อยาก
เมื่อมันว่าไปฮอดเฮียนเราสิได้กลับมาหาผักติ๋วอีก ทางพี่ได้เบิ่งบ่ผมบ่ทันได้เข้าไปส่องจักเที่ยแกทางนี่
บ่ผมไปเบิ่งแล้วมันมีบ่มี
มีบ่ บ่มีมามาพี่หมด
ถามมาพี่หมดเลย
ไปครับ ขึ้นแล้วบ่ ลงนี่บ่
ลงนี่ละ
ฮะ
ลงนี่ก็ได้
เอาบ่แม่นพุ่นต้องไปลงพุ่นมันสิลง
ว้ายลงนี่น้ำก้นมันไหม
ฮะนำมึงไหน
ลงนี้
เฮ้ยนำคนจังไดบูป่า
ไปพุ่นมุ้ยมองไป
ฮะ ตายแล้วนี่รถล้มซะเนาะ
อ๋อ นี่เฮ็ดแนวไหน
<laughs> เฮ้ยกิน
ว่าอยู่ข้างกกรุงนี่ก็ต้องไปนี่ลงไปพุ่นมันอ้อมมาพี่คือเก่าตั้งไกล
บ่
เออ
กกคุงกกพี่บ่
นี่กกรุงต้น เห็นอยู่นี่
โอ้นี่กกซาดกกกุงใส่ใส่บัดนี้
เออ
มันออกหัวเด้ใส่หมองลุงว่าเข้าห้อมนี่เลยบ่
นี่นี่ห้อมนี่นี่นี่
อ๋อเออห้อมนี่ห้อมนี่ห้อมนี่ล่ะถึกแล้วนี่ มันออกหัวหัวเฮาสิบ่ได้จอดรถนี่หรือ
เออนี่ห้อมนี่
จอดรถนี้จอดรถนี้
เออจนนี้ละไม่ให้ไปอีกดิ
เออตัวหนึ่งมันมาหอมมันออกหัวมานี่เห็นบ่
เออมันมาข้างนี่นี่มันไปข้างนี่มัน
อ่า มาถึงหวังแล้วครับ
นั่นมันลงไปห้อมนั่น
เออแม่น
นั่นมันจะอยู่ห้อมนั่นเพราะว่าตัวนั่นก็จะเสียงมันนี่ตัวเขาเห็นขี่คนดอก
มันมัน อยู่ไสหม้องเราเห็นขี้คนดอกรูปนั่น
พุ่นแม่อยู่หมองเขาเอาเอาเพิงแม่เอาเพิงอยู่พุ่นแม่
เอาติ
เออ มันเป็นทางเก่านี่ไปนี่
มันสิอยู่หม้องเราเอาเผิ้งพู้นวะ
บ่มันอยู่หัวหมู่นี่ อยู่รออยู่หัวหมูนี่
อิหยังเตียงหัวคน นั่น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 
อืม อันไหน
อิหยังเต้นนั่น
อันกระลอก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 
เตะ ซื้อเนี่ยเนาะแม่นบ่
เออนี่นี่วามนี่แหละนี่เฮามาให้เฮาเห็นนี่เฮาเบิ่งเออนี่วามนี่
แม่นบ่ มันบ่มันออกมานี่บ่ ใส่สิว่าว่ามันออกหัวนี่บ่คันออกหัวต้นนี้
นี่ออกหัวออกทางนี้นี่กกกุงต้นนี่
ออกนี่ออกนี่นี่
มันนี่มันอยู่ห้อมนั่นห้อมกกศาสตร์กกกกุง
เอาแนมไปบ่นี่มันออกมานี่แล้วบัดนี้ตัว แนมมังใดบาดนี่มาอยู่จั่งซี้แนมบ่เป็นเด้
สูงดิ จนเหียนคอเนาะ
แนมบ่เป็นเด้หม้องจั่งซี้ เข้ามาในป่านี่มืดตึ๊บเลย
มานี่มานี่มานี่ลงไป
ไส
ตัวไปตัวกลับอยู่
ไส
นี่ซ่องนี่
เอานี่บ่
นี่นี่มันลงไปหันกับขึ้นมานี่
เห็นอยู่บ่
เออเห็น
อ๋อแล้วนะ
เออมึงเถอะเบิ้งเถอะเบิ้ง
ผมเบิ่งบ่เป็นแล้ว
โอ้ยไวมันก็เห็นคือคือกล้องน่ะล่ะเห็นคือกล้องเลย
ซ่องนี้เลยบ่
เออนี่ละซ่องนี่ละนี่ มันมันไปยังสั่นเด้ มันไปยังสั่น
ไผ
ตัวหนึ่งขึ้นมาจังสิ
โอ้มันเสียงเสียงลงไปพุ่นบ่
สองตัวได้สวนกันลงหัน
มันคนละห้างนู่นนั่นดิขึ้นมาแล้ว
อืม นี่นี่แม่หนึ่งหากิน
เออ
หากินหากินแต่ว่าแม่น่ะมันบินพูนมันบิน
ให้กินบ่ มันคนละห้างอยู่แล้วล่ะพอเฮาไปพ้ออยู่รูปนั้นมันเอาเปียกไม้บินขึ้นมาทางพี่
แม่นมันก็มานี่ได้ล่ะนี่มันมาจุดนี่เด้
เออ
เลี้ยงมามาจุดนี่ล่ะ
เบิ่งพี่น้อง <laughs> ซ่องที่เฮาเบิ่งครับมันต้องได้เบิ่งนำซ่องจั่งซี้นะครับมันบ่แม่นว่าสิพ้อง่ายๆเด้อครับเข้ามาหาต่อในป่าแบบจั่งซี้
โอ้ย
มันมันทึบครับ
จริงคักเด้อจังเห็น
ถ้าเป็นผมผู้เดียวบ่บ่บ่
แต่พญามอนเราเรียนมาขึ้นต้นไม้
โอ้ยจักสิไปขึ้นต้นใดแล้วเนาะ
โอ้ยต้นใดเราขึ้นได้หมด
ไปเอิ้นเลามาไป
คันว่าสิขึ้น
<laughs> ไปลุงหมอนว่าขึ้นต้นไม้หาเบิ่งต่อว่าจั่งซี้เห็นสายมันแล้วว่าจั่งซี้
มันไกลอยู่
ไปไส ไปไส ออกบ่
จักออกจักขึ้นจักลงนั่นเดี๋ยวเดี๋ยวมันลงนี่วะ โอ้แม่ใหญ่เด้อ
ลงไส
นี่มันลงไปวามนี่ล่ะนี่ ลงไปวามนี่
คิดว่าลงฮึฮึได้เงีย
ได้จักได้เงียจักออกละมันคล้ายๆมันมึงบ่ทันออก
โอ้
แต่ว่าเห็นเอ้า
ย่างมานี่ครับว่างั้นครับลุงน้อยก็พ้อต่อบินมาผ่านนี่ผมก็เบียดต้นไม้นี่เข้ามาเนาะ นี่ครับพี่น้อง เจอเขาจังๆเลยครับตอดแล้วครับแม่หนึ่งครับ แตนอิหยังบ่รู้สายพันธุ์อิหยังบ่รู้พี่น้อง
แจนเหลืองแจนเหลือง
เออเดี๋ยวผมสิมาเอามันอยู่นี่ แม่คล้ายๆต่อเลยเด้อครับนี่ นี่คือต่อเลยแม่คือต่อหมดซุหม้องเลย
โอ้แม่ใหญ่เด้อหำเลย
แต่บ่แม่นต่อ
กูสิห่าง
เดี๋ยว โบกมือด้วยใส่คน ดูนะครับลุงหน่อยครับ ซื้อนี่ครับซื้อนี่ครับ บ่าวตุ้มมีเทื่องกกใหม่เด้อเดี๋ยวนี้ขึ้นมาแล้ว สุดยอดครับ นี่ครับซื้อนี่ ลุงหน่อยมันลงมันลงซื้อ นี่เลยเด้อนี่ซื้อนี่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวผมส่องเบิ่งอีกเทีนึงว่ามันลงไก่ไก่ส่ำใด
กูก็ยังว่า
เห็นเลย
กูก็ยังว่า
ว่าแล้วพี่น้อง คุณ เห็นปะอุ้ยกล่องโทรศัพท์ผมมันบ่ได้เอามานำเนาะครับอ้วนมันแบตเมิดสนุกเนาะ เขามาอยู่กลางกลาง กลางดงก็ว่าได้เด้อตอนนี้เด้อพูดนะ ขึ้นต้นไม้น้ำมากครับอู้ไง ประมาณ
ปากกระบอกมันออกพุ่น
อู้ ยครับว่ะ
ปากกระบอกก็ออกพุ่น
ไป เอาพอแล้ว
กูจังว่าน่ะกูว่ามันมามันอยู่ไปหอดแม่งนั่นอยู่วะ
เฮ็ดยังก่อนลุงหน่อย
เฮ็ดตะไคร้
เฮ็ดตะไคร้เอาเอาจัดการจัดการ คนมันเนาะเอาไปยังกับพ่อหายังกับมันหมดละ มันมัน
นี่เราก็เอิ้นเฮ็ดตะไคร้ ได้สองดอกไงอิ่ม ตำเจียว
เออ ไป พ่ออีกไหมแม่
โอ้มึงตาดีแสดงว่าตาดี
หืม
นี่เรามันก็ออกน้ำตั้งสิละหำเขาหา
อืมเขามาหาไต่เขาก็ไต่น้ำสิติ
เออเขาขี่รถไต่น้ำทางนี่แหละ
อ๋อเขาบ่ได้ซุ่มเขามาหาไต่มันขึ้น
บอยเขาบอกออกไปผุ่นด้วยมันหลง
อืม ลงปลาลงโขกหมดเลยติ
เออ
ไป สรุปแล้วมื้อนี้
นี่ก็หอดรถเข้าหรอก
เฮาพอสองหั่งเนาะครับพี่น้อง
นี่ นี่ปีนั้นมันอยู่กุกขาดนี่
พอสองหั่งก็บ่รู้ว่ากลับขึ้นไปนี่สิกลับมาเอาเลยได้บ่เนาะครับเบิ่งเวลาก่อน
นี่โรงงาน
เพราะว่าออกมากับลุงน้อยก็ช่วง
นี่
สิเที่ยงแล้วบ่ายแล้ว
ย้อนย้อนย้อน
พากันกินข้าวช่วงสี่ห้าโมงเช้าแล้วก็ออกมา คันบ่ได้ก็สิเป็นมื้ออื่นเช้าครับ ภาวนาหั่งพุ่นละหั่งนี่บ่มีผู้ใดเห็นดอกมื้อนี้
โอ้ยข้างนั้นก็บ่มีเห็นบ่ให้เขาไปหัน
ฮะ
เฮ้ยพวกเขาไปหัน
อ่า
เสื้อโหลดไปยัง
อ๋อตัวนี้ไปอยู่รูปครับกูบาทเนาะ
ว้าย
อยู่จนว่าหลีคนใดเนาะ
มันอยู่ใกล้หนองเลยมันอยู่ใกล้หนองเลย
อืม มันเป็นห้างรุ่นเดียวกันกับเฮาเอาตั้งแต่กี้พู้นอยู่หนองฟังทางพุ่น
อืม
ลุงว่าบ่เอ้านี่ได้เฮ็ดอิหยังนี่
อ๋อก็อยู่
ว่ามันเน่าแล้ว โอ้
จะไข่นี่ก็เจียงใส่กันเลยแล้ว
นี่เด้เฮ็ดตุน
เฮ็ดเบียร์เฮ็ดเบียร์
เฮ็ดเวียติ เอ้า
เขาเห็นแล้วก็สับ
อ๋อ สับว่าอย่าเอาเด้อจังซี่ติ
เขาสับทิ้ง
อ๋อ